คนมีลูกเนี่ยน่าจะเป็นเหมือนชมพู่นี่แหละก็คือ
เออ ออกมาทำงานก็ไม่ได้ว่าจะยาวนานป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บ
ถ้าออกมาแล้วไม่ยาวนานเอาลูกออกมาด้วย
อ๋อ
อ๋อ
แต่ถ้าวันไหนไม่ได้เอาลูกออกมาที่บ้านมีหน้าที่จะต้องส่งภาพนิ่งและคลิปวิดีโออัปเดตให้หนูดูทั้งวัน
ทั้งวัน
หรือไม่ก็ถ้าเขาไม่ส่งมาเขายุ่งจริงๆหนูก็ส่องกล้องวงจรปิดที่บ้าน
อ๋อ
โอ้โหพี่บอยลูกงอแงไหมคะ
ไม่งองแงเลยทาราจะมีร้องแค่สามอย่างแพมเพิร์สเต็มหิวแล้วก็ง่วง
หายใจเข้าก็ทาราหายใจออกก็ทาราจนลืมคนข้างๆเลยจริงป่ะ
บีหนูลืมบีเหรอ
เอ๊ะ
คือก็ไม่ได้ลืมหรอกแต่ว่าบางทีด้วยงานที่มันยุ่งหรือว่าความเหนื่อยที่เราเลี้ยงลูกกันสองคนเนี่ยก็อาจจะมีแบบว่าลืมกันบ้างแต่บุโกะสอนไว้บุโกะเคยพูดคำนี้ไว้
บอกว่า
เราลืมสาได้แต่สาห้ามลืมเรา เราต้องมีวิธีที่ทำให้เขาเนี่ยไม่ลืมเราเพราะเรามีเสน่ห์ของเรารักเมียไหม นี่โอเคเดี๋ยวทำงานก่อนนะแล้วเดี๋ยวกลับไปจัดให้นะจ๊ะ
บ๊ายบายลูกบ๊ายบายจริงๆนะผู้อ่ะกับบอยอ่ะเป็นคู่ที่น่ารักมากคือเขาบอกรักกันตลอด
คือหนูว่าจะมีกฎกันเลยเวลาออกนอกบ้านนะต้องหอมกันทุกวันต้องบอกรักบอกคิดถึงต้องเติมเต็มซึ่งกันและกันในทุกๆวันเหมือนชีวิตคู่มันเหมือนภาษาภาษาพูดอย่างเดียวไม่ได้ภาษากายต้องร่วมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กายด้วยอืม
อืม
ฟังไว้นะ
เออ
ชีวิตคู่เนี่ยหนูว่าจะเป็นชีวิตคู่ผู้ชายไม่ได้ต้องการอะไรมากมายก็คือบางทีเข้าบ้านอ่ะก็ต้องการอะไรที่แบบรื่นหู
ฟัง อ
คำพูดเพืราะๆไม่ใช่แบบไปไหนมาทำ
ม
เออ
อะไรมันก็ไม่ได้ใช่ไหมก็ต้องแบบว่าเหนื่อยไหมวันนี้ลูกเหนื่อยไหมบีลูกงองแงหรือเปล่าภาษากายก็หอมบ้างอะไรบ้างเอาจริงๆชีวิตคู่อ่ะเอาถ้ามุดมาหากันหรือว่าเดินไปกอดหากันแล้วแบบอืมตีจมูกขึ้นมาแล้วมันไม่
อืม กลิ่นเราต้องดี
อ่ะ
ดีอ่ะ
ดีมาก
ทุกอย่างมันลงเลยนะรู้สึกว่าเฮ้ยพบกันมาสักพักนึงก็จืดเหมือนกันแฮะไปเห็นรีวิวใน Facebook แล้วก็อุ๊ยทำไมเขาใช้เพิ่มความแบบความมีเสน่ห์ล่ะ
เออ
เออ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 
ก็เลยแอบแอบก่อนนะสั่งด้วยเอาสีดำมาใช้คืนนั้นลองซิไอ้ที่เขาบอกว่าใช้แล้วสามีได้กลิ่นแล้วมันจะแบบเปลี่ยนไปแล้วเรารู้สึกแบบเป็นยังไงลองใช้เขาทัก ทำไมวันนี้นอนข้างๆกันแล้วตัวหอมหนูเปลี่ยนครีมเหรอเปลี่ยนน้ำหอมเหรอแล้วก็เลยแอบใช้แต่แต่ตอนนั้นจนตอนหลังเขามารู้ว่าอ้าวเคล็ดลับที่เราดมอยู่ตลอดเวลาก็คือ
เออ
Madame fin นั่นเองแต่ทำไมถึงมาชอบ Madame fin หนึ่งเลยกลิ่นหอมมากเพราะว่าเขาเป็นหัวน้ำหอมฝรั่งเศสเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ยังไง
อืม
ซึ่งเขามีการรับรองจากสถาบัน อิฟราของสวิตเซอร์แลนด์ว่าเป็นน้ำหอมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวขวดเดียวกันชมพู่ฉีดกลิ่นหนึ่งพี่เอฉีดกลิ่นหนึ่งพี่เหมียวฉีดกลิ่นหนึ่งคือรถเมย์ฉีดกลิ่นหนึ่งเพราะพอมาโดนกับเหงื่อของใครของมันเนี่ยมันก็จะเป็นเอกลักษณ์ที่มีเสน่ห์ของใครของมันในแต่ละคนไม่
เพราะ
เป็นกลิ่นของตัวเอง
เหมือนกันนอกจากจะหอมแล้วสนุกเขาสามารถผสมกลิ่นกันได้ซึ่ง
อ่า
อ๋อเหรอ
สมมติที่บ้านเรามีเซตสามขวดอย่างเงี้ยผสมเป็นสิบสองกลิ่นได้อะ
เนี่ยทุกคน
อืม
ผสมกันไปผสมกันมาสนุกสนานจะตายพูดไปก็ไม่เห็นภาพหนูเอามา
นะสนุกตรงนี้หมดเลยนะ
อืม
ให้เห็นดีกว่าว่าผสมยังไง Fin in Black จะเซ็กซี่เย้ายวนเพิ่มเสน่ห์มากๆเลยตัวนี้ชมพู่ใช้แล้ว
อ่า อ่า
จ้ะจ้ะจ้ะ
ชอบมาก
สามีทักคืออันนี้
ใช่สามีทักคืออันนี้แล้วก็ Fin in Love ก็จะเป็นหวานหวานหอมๆนะ
จากนั้น
อืม
แล้วก็ตัวใหม่ต้องบอกว่านี่
ฟินิช
Summer รุ่น Summer นี่มีหลายสีมากๆแต่วันนี้แนะนำนะคะสีฟ้าเป็น Finish นะคะจะแบบสดชื่นสดชื่น sport sport หน่อยแล้วทั้งสามตัวเนี่ยก็คือจะผสมแบบไหนก็ได้
อุ้ยแต่
นี่ไง ต้องบอกพี่เอไว้ก่อนว่าอย่ากระโจนมานะ
มีห้ามว่ะ
อย่ากระโจนมาหาหนูนะเนี่ยนะคะผสมกับสีแดงนะ
นี้
เออ
อ่ะ เขาก็จะอีกกลิ่นหนึ่งอะ ปกติถ้าถามผู้ชายนะผู้ชายส่วนใหญ่ชอบสีแดงพี่เอ
เออ
พี่ก็ชอบสี
ด้วยใช่ไหม
แปลก
แดง
หอมน่ารักหวานหวานขี้เล่นน่ะ
รถเมย์ชอบสีแดงแต่ถ้าจะให้ดีทาครีมเข้าไปด้วยสิคะ
อ๋อ
นี่ไง
อ่า
ถูกต้องเป็นโลชั่นดอกไม้กลิ่นเฉพาะของ Madame fin เช่นเดียวกันต้องบอก
ไม่ขายอันนี้
ไม่ขายแถม
ไม่ขายนะคะ
ที่ชมพู่ชอบมากแล้วน่าจะเหมาะกับเศรษฐกิจช่วงนี้ก็เลยก็คือเรื่องของราคา
ทำไงอ่ะ
อืมอืมอืม
คือราคาไม่แพงและจับต้องได้ไงแล้วต้องบอกว่าคนในวงการบันเทิงใช้เยอะมากถ้าเห็นจากภาพนะคู่รักก็ใช้อภิธัญญาพี่เป๊กพุทธจุ๋ยพี่โดมเมทันคือไม่มีคู่ก็ใช้โสดก็ใช้เพื่อเพิ่ม
ใช่ พี่โดมพี่โดม เออ
จริง
เสน่ห์ให้กับตัวเองแต่อยากให้ซื้อเฉพาะในรายการเท่านั้นนะคะเพราะว่า
จริงๆ
เอาทำไม
ตอนนี้ของปลอมเยอะมากจ้ะอ่ะที่เห็นอยู่เนี่ยนะคะสองขวดนี้นะคะปกติราคาเกือบ
มาดู
สามพัน บาทค่ะ
อ่า
อืม
แต่วันนี้พิเศษนะคะคุณผู้ชมค่ะรับฟรีไปอีกหนึ่งขวดวันนี้แถมตัว summer เนี่ยค่ะตัวสีฟ้า Finish ไปด้วยนะคะต้องบอกว่ากลิ่นนี้สดชื่นหอมมากๆเลย
อ่ะ
ยังไม่พอแถมโลชั่นดอกไม้ให้อีกสามหลอดค่ะวัน้นี้เท่ากับว่าสองแถมสี่ในราคาเพียง
ยัง โอ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง
ถูกมาก
รับรองนะคะคุณจะได้ Madame fin ของจริงแน่นอนนะคะเสียเงินทั้งทีต้องดูให้ดีๆด้วยนะย้ำเลยนะอย่าไปซื้อของปลอมซื้อในรายการนะเพราะว่านี้ชมพู่เนี่ยนะคะมีโปรโมชั่นพิเศษมาฝากนะคะคุ้มจริงๆในราคาที่จับต้องได้นะคะของดีไม่ต้องพูดเยอะก็มีรางวัลการันตีอยู่ละ
ย้ำ อืม